การเทรดกับการพนัน หลายคนอาจจะเคยสงสัยนะครับว่า 2 อย่างนี้มันต่างกันจริงเหรอ ก็แหม มันดูคล้ายกันมากเลยนี่นา ทั้งคู่มีความเสี่ยง มีการคาดเดา แล้วก็มีโอกาสทำกำไรหรือขาดทุนอย่างรวดเร็วได้เหมือนกัน แต่เชื่อไหมครับว่าจริง ๆ แล้วมันมีเส้นแบ่งที่ชัดเจนมากๆ ซ่อนอยู่ คำถามที่หลายคนคาใจเลยก็คือ ตกลงแล้วการเทรดเนี่ยมันเป็นแค่การพนันที่ดูซับซ้อนขึ้นมาหน่อยหรือเปล่า ความสำเร็จมันเป็นเรื่องของดวงล้วนๆมันการโยนเหรียญ หรือว่ามันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นกันแน่ คนส่วนใหญ่เลยมองว่ามันเป็นแค่เส้นบางๆที่กั้นอยู่ครับ แต่ความจริงแล้วนะครับ มันคือเส้นแบ่งที่ชัดเจนเลยล่ะครับ มันไม่ใช่เรื่องของอารมณ์หรือความตื่นเต้นเลยนะ แต่เป็นเรื่องของกระบวนการล้วนๆ เป็นเรื่องของคณิตศาสตร์ แล้วก็ที่สำคัญสุดๆเลยก็คือเรื่องของจิตวิทยาครับ เอาละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันแบบหมดเปลือกเลย นี่คือสิ่งที่เราจะคุยกันนะครับ ตั้งแต่การทำความเข้าใจภาพลวงตา ไปจนถึงการขีดเส้นแบ่งที่แท้จริง เราจะไปสำรวจกับดักทั้งทางคณิตศาสตร์และจิตวิทยา และปิดท้ายด้วยการชี้ให้เห็นเส้นทางสู่การเป็นมืออาชีพครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่หัวใจของเรื่องนี้กันเลย อะไรกันแน่ที่มันแยกนักเทรดมืออาชีพออกจากนักพนันอย่างสิ้นเชิง คำตอบมันอยู่ที่เสาหลัก 2 ต้นนี้เท่านั้นเลยครับ อย่างแรกคือคณิตศาสตร์ หรือที่เราเรียกว่าค่าคาดหวังหรือ EV และอย่างที่ 2 ก็คือวินัยทางจิตใจที่แข็งแกร่งมากๆ บอกเลยว่าถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปเนี่ย การเทรดของเราก็จะกลายเป็นการพนันไปในทันทีเลยครับ ตารางนี้คือเห็นภาพชัดเจนมากๆเลยนะครับ ลองดูช่องการตอบสนองต่อการขาดทุนสิครับ นักลงทุนจะถือหรืออาจจะซื้อเพิ่มด้วยซ้ำ นักเทรดจะตัดขาดทุนตามระบบเป๊ะๆ แต่นักพนันล่ะ ไล่ตามด้วยอารมณ์ล้วนๆเลยครับ แล้วก็จุดที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือบรรทัดสุดท้าย คุณค่าคาดหวังหรือ EV เนี่ยของนักพนันมันถูกออกแบบมาให้ติดลบอยู่แล้ว ในขณะที่ของนักเทรด มันขึ้นอยู่กับกลยุทธ์ที่เราสร้างขึ้นมาเองล้วนๆ โอเค เรามาดูเสาหลักต้นแรกกันก่อนเลย นั่นก็คือเรื่องของคณิตศาสตร์ล้วนๆเลยครับ ซึ่งเป็นตัวตัดสินเลยนะว่าในระยะยาวเนี่ยเราจะรอดหรือจะร่วง ไอ้เจ้าคุณค่าคาดหวังหรือ expected value เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ อธิบายง่ายๆนะครับ ลองนึกภาพว่าเราเล่นเกมโยนเหรียญกัน ถ้าออกหัวเราได้ 2 บาท แต่ถ้าออกก้อยเราเสียแค่ 1 บาท คำถามคือถ้าเราเล่นเกมนี้ไปเรื่อยๆ เป็นพันๆครั้งหมื่นๆครั้ง คิดว่าสุดท้ายใครจะชนะครับ แน่นอนว่าต้องเป็นเราอยู่แล้วถูกไหมครับ เพราะในระยะยาวค่าเฉลี่ยมันเป็นบวก นั่นแหละครับคือคอนเซปต์ของ EV ที่เป็นบวก ในการเทรดก็เหมือนกันเป๊ะเลย ระบบของเราต้องมีค่า EV เป็นบวกเท่านั้น เราถึงจะทำกำไรในระยะยาวได้ แล้วนี่ก็คือสูตรของมันครับ ดูเหมือนจะง่ายนะ แต่ทรงพลังมากๆ EV ก็คือเปอร์เซ็นต์ที่เราจะชนะคูณด้วยกำไรเฉลี่ย ลบด้วยเปอร์เซ็นต์ที่เราจะแพ้คูณด้วยขาดทุนเฉลี่ย แค่นี้เลยครับ ทุกการตัดสินใจของเทรดเดอร์มืออาชีพเนี่ยจะวนเวียนอยู่กับการควบคุมตัวแปรในสมการนี้แหละครับ เพื่อทำให้ผลลัพธ์สุดท้ายมันออกมาเป็นบวกให้ได้ กราฟแท่งนี้ยิ่งทำให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกเลยครับ ดูแท่งแรกนะ การพนันมันถูกออกแบบมาให้มี EV ติดลบอยู่แล้ว เจ้ามือได้เปรียบเสมอ ส่วนการลงทุนในระยะยาวโดยทั่วไป EV มักจะเป็นบวกตามการเติบโตของเศรษฐกิจ แต่ที่น่าสนใจคือการเทรดครับ ดูสิ มันเริ่มต้นที่ศูนย์เป๊ะๆเลย หมายความว่าไง หมายความว่า EV ของการเทรดเนี่ยมันไม่ได้มีอยู่เองนะครับ แต่มันถูกสร้างขึ้นมาด้วยระบบและวินัยของตัวนักเทรดเองล้วนๆ และประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้เลยครับ การเทรดโดยไม่มีแผน ไม่รู้ว่าจะตัดขาดทุนตรงไหน จะทำกำไรตรงไหนเนี่ยนะ มันมีค่า EV ที่แย่กว่าการเดินเข้าคาสิโนอีกครับทำไมน่ะเหรอ เพราะอย่างน้อยในคาสิโนเรายังรู้อัตราต่อรองใช่ไหมครับ แต่การเทรดแบบมั่วๆเนี่ย มันคือการยอมรับความเสี่ยงแบบที่เราไม่รู้อะไรเลย แถมยังต้องจ่ายค่าคอมมิชชั่น ค่าธรรมเนียมต่างๆ อีก ซึ่งมันก็คือการการันตีเลยว่าในระยะยาว เจ๊งแน่นอน เอาละเราคุยเรื่องคณิตศาสตร์ไปแล้ว ทีนี้มาดูเสาหลักต้นที่ 2 กันบ้างครับ นั่นก็คือเรื่องของจิตวิทยา ซึ่งบอกเลยว่านี่แหละคือตัวการที่ทำให้แผนการทางคณิตศาสตร์ที่วางมาอย่างดีเยี่ยม พังทลายลงได้ในพริบตา หนึ่งในกับดักที่คลาสสิกที่สุดเลยนะครับ คือความสำเร็จจากการเทรดในบัญชีเดโม คือการเทรดเดโมเนี่ยมันทดสอบแค่กลไกของระบบเฉยๆ ว่าคลิกถูกไหม ตั้งค่าเป็นหรือเปล่า แต่มันไม่ได้ทดสอบส่วนที่สำคัญที่สุดเลยครับ นั่นคือความสามารถในการควบคุมอารมณ์ของเราเอง เมื่อต้องเจอกับเงินจริง ๆ ความสำเร็จในเดโมมันเลยอันตรายมาก เพราะมันสร้างความมั่นใจที่ผิดๆ พอลงสนามจริง เจอความกดดันเข้าไป พังครับ แล้วอาการเฝ้ากราฟทั้งวันล่ะ หลายคนอาจจะคิดว่านี่คือความขยัน ผิดเลยครับ จริง ๆ แล้วมันคือวงจรย้ำคิดย้ำทำทางจิตวิทยาชัดๆ เลย มันเริ่มจากความคิดที่ว่า เฮ้ย ตลาดกำลังจะวิ่งหรือเปล่า เราจะพลาดอะไรไปไหม ความคิดนี้มันสร้างความกังวล สร้าง FOMO ขึ้นมา จนเราทนไม่ไหว ต้องเปิดกราฟดูเพื่อบรรเทาความกังวลนั้น พอได้ดูก็สบายใจแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวก็วนกลับมาใหม่ วงจรนี้มันทำลายการตัดสินใจที่มีเหตุผลของเรา และนำไปสู่การเทรดมากเกินความจำเป็น หรือ overtrade นั่นเองนะครับ เคยรู้สึกไหมครับว่าเวลาขาดทุน 100 บาท มันเจ็บปวดกว่าตอนที่ได้กำไร 100 บาทเยอะเลย ความรู้สึกนี้มันมีชื่อเรียกนะครับ มันคือ loss aversion หรือการหลีกเลี่ยงความสูญเสีย มีงานวิจัยที่บอกว่าความเจ็บปวดจากการขาดทุนเนี่ยมันรุนแรงกว่าความสุขจากการได้กำไรในจำนวนที่เท่ากันถึง 2 เท่า และไอ้ความรู้สึกนี้แหละครับที่เป็นตัวจุดชนวนพฤติกรรมที่อันตรายที่สุดในการเทรด และพฤติกรรมที่ว่านั่นก็คือการเทรดล้างแค้น หรือ revenge trading ครับ วงจรของมันเป็นแบบนี้เลยนะ เริ่มจากการขาดทุนตามปกติที่อยู่ในแผนของเรา แต่ความเจ็บปวดทางอารมณ์จาก loss aversion มันรุนแรงเกินไป มันเลยเกิดแรงกระตุ้นที่ไร้เหตุผลขึ้นมาว่า ฉันต้องเอามันคืนเดี๋ยวนี้ และวินาทีนี้แหละครับ คือจุดที่แผนการทั้งหมดถูกโยนทิ้งหน้าต่างไป การเทรดของเราได้กลายเป็นการพนันอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว Leverage ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยครับที่เห็นความแตกต่างชัดเจนมากสำหรับมืออาชีพเนี่ยเขามองว่ามันเป็นแค่เครื่องมือเพิ่มประสิทธิภาพของเงินทุนเฉยๆ เขาจะเริ่มต้นจากการกำหนดความเสี่ยงก่อนเสมอ แต่สำหรับนักพนันแล้ว พวกเขามอง leverage เป็นเครื่องมือขยายขนาดการเดิมพัน เริ่มต้นด้วยการคิดว่าจะใช้ leverage เท่าไหร่ดี และสุดท้ายความเสี่ยงของพวกเขาก็คือเงินทุนทั้งหมดที่มีในพอร์ต
พอเราเข้าใจเส้นแบ่งแล้วก็เห็นกับดักต่างๆ ทั้งหมดแล้วคำถามสำคัญก็คือ แล้วเราจะก้าวข้ามจากฝั่งนักพนัน ไปสู่ฝั่งของนักเทรดมืออาชีพได้ยังไงล่ะ
คำตอบคือการเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้อยู่ที่การไปหาสัญญาณเทรดที่ดีขึ้นหรือระบบที่แม่นยำ100%หรอกครับ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงจากข้างในตัวเราเอง มันคือการเปลี่ยนจากความหวังว่าราคาจะไปทางนั้นทางนี้ ไปสู่การบริหารความน่าจะเป็นครับ เปลี่ยนจากการใช้อารมณ์ตัดสินใจ ไปสู่การทำตามระบบอย่างมีวินัย และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือการเปลี่ยนจากการโฟกัสที่ผลลัพธ์ว่าจะได้กำไรเท่าไหร่ ไปสู่การโฟกัสที่กระบวนการว่าเราทำตามแผนที่วางไว้ได้ดีแค่ไหน
และนี่คือบทสรุปที่สำคัญที่สุดครับ นักพนันจะตกเป็นทาสของทุกการเคลื่อนไหวของตลาด อารมณ์จะขึ้นขึ้นลงลงตามกราฟ ในขณะที่นักเทรดมืออาชีพคือผู้เชี่ยวชาญในระบบของตัวเองครับ เพราะพวกเขารู้ดีว่าสิ่งเดียวในตลาดที่เราควบคุมได้จริง ๆ ไม่ใช่ราคา แต่คือกระบวนการของตัวเราเองเท่านั้นครับ